สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นกอยู่ที่ ร้าน Maldives นะคะ ถนนอะไรนะ
เหม่งจ๋าย
เมงจ่ายนะคะ ตอนนี้อยู่กับ เพื่อนๆนี่อุ้ยคนเยอะมากวันนี้วันเสาร์เนาะ นี่ และ หนุ่มคนนี้ค่ะ
ผู้หญิงนะ
เอ้ย อันนี้เขาเป็น
เพื่อนสาว
เพื่อนสาวนะคะ นะตอนนี้ก็มาชิลกัน เราจะชิลกันถึงตอนกี่โมง ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนกับอีก 30 นาทีนะคะก็
เลยเวลาซินเดอเรลล่าต้องกลับพระราชวังแล้ว
<laughs> เลยเวลาซินเดอเรลล่ากลับบ้านแล้วนะคะ ก็คือเอาเป็นว่าสว่างเลยก็แล้วกันคืนนี้บ้าเราเล่น ก็นั่งชิลไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแพนให้ดู นี่เราจะบอกว่า นั่งตรงริมน้ำตกด้วย ไม่ใช่ดิน้ำพุเขาเรียกว่าน้ำพุนะคะ ไอ้กุ้งลองโยนอันนี้ไปดิ เนี่ยเขาจะมีลูกบอลนะคะ เนี่ย ที่มันอยู่ริมสระเนี่ย เขาจะให้ขว้างไว้ตรงโน้นน่ะขว้างให้โดนขว้างให้โดน ขว้างไปขว้างไป เออใช่ใช่ ฟิว โดนวะโอ้ไม่แม่นเลยนะคะ ไม่ได้เรื่อง แล้วเราตอนนี้นะคะ เราสั่งอาหาร มาทานนะคะ โอ้ยดูสิวเม็ดนี้นะคะลาดูเหมือนไฝนะ เหมือนไฝมีเสน่ห์ปะ แย่อยู่นะคะ เดี๋ยวแพนให้ดูนะคะ เป็นบรรยากาศด้านหลัง ว้าว อันนี้เป็นโต๊ะด้านหลัง บริเวณรอบๆร้าน ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาจะเลือกนั่งโต๊ะกันก็เลือกนั่งบริเวณที่เป็นน้ำพุนะคะ
เบียร์นี่ไม่เห็นอร่อยเลย
โอ้ แล้วตอนนี้นะคะ ก็มีวงดนตรีกำลังเล่นสดอยู่นะคะ เขาเล่นถึงประมาณถึงตี 1:30อะไรประมาณนั้นนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เพื่อนสาวลาหน่อยค่ะบอกมือลาบ๊ายบาย